ต้องบอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปานโอตาเนี่ยหายได้ เก้าสิบเก้าถึงร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หาย
พูดได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ได้อย่างนั้น
แล้วก็คุณหมอเองก็เคยเป็นคนที่มีปานด้วย ขออนุญาตถามได้ไหมครับพี่ออส
ครับถูกต้อง
คือ
ได้ได้
คือผมไม่รู้ว่าประสบการณ์ณตอนนั้นผ่านมันมาได้อย่างไร
อ่า ต้องบอกว่าคนไหนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์อันหนึ่งเนี้ยเขาจะไม่รู้ถึงชีวิตจิตใจหรือหรือความรู้สึกลึกๆของคนที่มีภาวะนั้นๆ ถ้าพี่ถามคนไข้ทุกคนพ่อแม่ที่พาลูกที่มีปานมาเนี่ยเขาเล่าสตอรี่เดียวกันหมดอุ้มลูกไปไหนเนี่ยจะมีคนข้างๆถามเขาเลยว่าลูกไปโดนอะไรมาหกล้มกระแทกมาไหมทำไมไม่พาลูกไปหาหมอ แล้วพวกนี้เนี่ยถูกถามบ่อยจนผู้ปกครองเนี่ยใช้วิธีหนีเอาตอนพี่เล็กๆเนี่ยก็ได้ยินคนถามพ่อแม่อย่างนั้นอย่างตัวพี่เนี่ยมีปานอยู่ข้างนี้ตอนนี้มันหายไปแล้ว เราก็จะพยายามหลบหน้าเจอใครนะพยายามเอาข้างที่ไม่มีปานไปไปออกออกไป
แต่ก็ไม่เคยได้คิดจะหาทางแก้ไขใช่ไหมครับเอ้ยมันจะหา
โอ้ยหา หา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 ตลอดเชื่อไหมว่าพี่ถึงกับไปหาอาจารย์ศัลยกรรมตกแต่ง แล้วถามอาจารย์นะว่าอาจารย์สามารถตัดหนังตรงนี้ออกแล้วเย็บมันไปที่อื่นได้ไหมยอมแลกกับการมีแผลเย็บบนหน้าอาจารย์ท่านนั้นบอกว่าเฮ้ย อาจารย์อ่านหนังสือมานะว่ามันกำลังจะมีเลเซอร์ซึ่งสามารถรักษานี้ได้หมอใจเย็นๆรอก่อนดีไหมอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งเลือกวิธีนั้น
อ๋อ กลับไปที่ตอนปีแรกที่พี่ออสไปเรียนที่อเมริกา
เราก็ไปทำงานในห้องแลบของตอนนั้นเป็นมหาวิทยาลัย University of California ที่ซานฟรานซิสโก ยูซี
เออ
เอส เอฟ
แพงนะครับค่าเทอมอ่ะ แพงมากเลยพวก ยู ซี แอล เอ ยู ซี เอส เอฟ นี่มันเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะ
ถ้าถ้าเราไปในฐานะหมอจบแล้วโดยเฉพาะจบเฉพาะทางเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนเขาจ่ายเงินเดือนให้ด้วยซ้ำเพราะว่าเราดูแลคนไข้ช่วยเขาทำงานวิจัย
หมายถึงมหาลัยเขาจ่ายให้เราอ๋อ
มหาวิทยาลัยจ่ายจ่ายเงินเดือนตอนที่ไปอยู่ที่นั่นช่วงสามเดือนแรกเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งแล้วก็อ่าน journal หรือวารสารทางการแพทย์ แล้วเขาก็เขียนว่าที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกำลังรับสมัครแพทย์เรียนต่อเฉพาะทางด้านเลเซอร์ผิวหนัง
อืม
พอดีมีมีเพื่อนที่เป็นเอเชียด้วยกันแต่เขาไปเรียนไปเป็นหมอผิวหนังที่เยอรมันก็เล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยวันก่อนอ่านวารสารอันนึงเจอเขารับสมัครเราเนี้ยสนใจจะไปแต่เราคิดว่าไม่ได้หรอก แต่เพื่อนคนนั้นเนี่ยทำไมยูไม่สมัครไปอะ ได้ไม่ได้ไม่เสียหลาย จนเราก็ตัดสินใจ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่อีเมลยังไม่เลิกยังไม่ยังยังไม่แพร่หลายเลยใช้แฟกซ์ไปสมัครไปที่นั่น แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งถัดมาก็มีแฟกซ์กลับมาเรียกเราไปสัมภาษณ์
อืม
พี่บอกก็ว่า ถ้าเขารับพี่ไปเนี่ยเรียนจบแล้วพี่จะกลับมาเอาความรู้นั้นเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับแพทย์เมืองไทย
แล้วสุดท้ายเลยได้ไปเรียนฮาร์วาร์ด
สุดท้ายก็เลยได้ไปเรียนฮาร์วาร์ด
เอายังไม่จบ ยู ซี เอส เอฟ เลย
อ๋อต้องอยู่ที่นั่นให้ครบปีหนึ่งก่อนเพราะเรา commit กับเขาว่าเราจะช่วยเขาทำแลบ
อ๋อ พอพอไปที่นั่นพอไอ้มิสเตอร์
คือคือต้องต้อง ล็อกซ์แอนเดอร์สัน
ด็อกเตอร์ร็อกแอนเดอร์สัน
อ่าดรล็อกซ์แอนเดอร์สันเนี่ยเขาเขาคิดเลเซอร์หลายอย่าง อันแรกก็คือเลเซอร์รักษาปานแดง อันต่อต่อมาที่เขาคิดคือเลเซอร์ลบรอยสัก แล้วตัวเลเซอร์ลบรอยสักเองเนี่ยมันสามารถทำลายตัว melanocyte หรือเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดปานโอตะ ซึ่งเป็นปานชนิดที่พี่เป็นตอนนั้น
อืมแล้วในระหว่างที่เรียนเพื่อที่จะเอาความรู้เพื่อที่จะมาพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องของการใช้เลเซอร์ในการรักษาผิวหนังในประเทศเนี่ยพี่ออสเองก็ได้รับการ
รักษาปานด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค้นเพิ่งค้นพบใหม่เลยว่าให้ปานชนิด
รักษาจาก ว่ารักษาโอตะได้ด้วย
ใช่ใช่แล้วจะไปเหลือเหรอเราพยายามหาสิ่งนี้มาตั้งมาตั้งนาน แล้วเราอยู่กับคนที่คิดค้นสิ่งนี้มาเขาก็ดรล็อกซ์แอนเดอร์สันเนี่ยเป็นคนเริ่มการรักษาให้ให้ให้ยิงเลเซอร์เพื่อรักษาปานโอตะให้ มันทำให้ความรู้สึกความมั่นใจความเชื่อมั่นของเราเนี่ยมัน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 ดีขึ้นอย่างอย่างอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน
มันดีขึ้น ครับ
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราไม่มั่นใจเลยที่เราจะ face กับคนโดยเฉพาะ face กับคนข้าง
ครับ
ข้างที่มีปาน แต่ตอนนี้แต่เมื่อปานมันหายไปเนี่ยคือเฮ้ยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเรากล้ากล้าเผชิญหน้ากล้าสู้หน้า คือมันไม่ใช่ทำให้แค่ปานที่มีสีบนหน้ามันหายไป แต่มันทำให้ใจเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วย
สนับสนุนแรงบันดาลใจดีๆโดย Small ผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมผ้า ห้าจุดศูนย์ แค่สัมผัสก็ยับยั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรียและเชื้อราได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แอดไลน์ at smallthatmatters วันนี้รับส่วนลดพิเศษทันทีสำหรับพรมยับยั้งเชื้อโรค Small จากปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียงผืนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อเลยเพราะโปรโมชั่นนี้สำหรับ สองร้อย ท่านแรกที่ทักเข้ามาเท่านั้นนะครับ